สวัสดีจ้าสุขุสุคนสุหมองทุบอนเนาะจ้าเนาะสำบายดีกันสู่ผู้สุคนอยู่เนาะมื้อนี้ก็มานำเสนอเมนูใหม่อีกแล้วจ้าเป็นสไตล์ครัว ใครๆก็ทำได้เนาะว่าง่ายๆแบบนี้ล่ะบ่รู้สึกว่าเว้าคำใดโอเค Heute hat es eine neue Menu von ihr, von auch die the best of the Menu in Thailand. Das Name ist Pad Thai mit Garnelen und Tamarind-Sauce hat selber gemacht, jeden Fall. Das ist lang kochen die Soße eine Stunde Minimum. Ja. Und dann ich habe schon vorbereitet gemacht. โอเคมื้อนี้ก็เป็นเมนูที่สำหรับฝรั่งทุกคนเนาะแม่บ้านคนใดมาดามคนใดที่สิมาอยู่กับฝรั่งคุณต้องเฮ็ดอาหารให้เป็น ก็คือเมนูหลักๆของเขาคือเป็นเมนูผัดไทย คุณต้องเฮ็ดเมนูนี้ให้เป็น เพราะนั่นมันเป็นเมนูหลักของประเทศเรานอกจากพวกแกงเขียวหวานแกงเผ็ดแหน่แล้วก็เป็นเมนูพวกนะง่ายๆ มันเป็นของมักของฝรั่งอีกเมนูหนึ่งคุณห้ามพลาดคุณต้องเฮ็ดให้เป็นนะจ๊ะคุณมาดามเบิ่งตามคลิปนี้แล้วคุณสิเฮ็ดให้เป็นคุณสิเฮ็ดเป็นบ่แม่นคุณต้องเฮ็ดเป็นความ
Come on.
ง่ายที่สุดแล้วก็แจ้งให้เบิ่งที่สุดว่ามันมีหยังแหน่ส่วนผสมต่างๆดิวจะถิ่มคลิปไว้ใต้คลิปนี้หลังจากคลิปนี้เป็นการเฮ็ดซอสบักขามเฮ็ดซอสผัดไทยซอสบักขามสามารถเอาไปเฮ็ดเมนูอื่นๆได้พร้อม มาดามจ๋าเบิ่งดีๆนะจ๊ะว่ามีหยังแหน่นะจ๊ะมื้อนี้โอเคจ้ะเป็นผัดไทยกุ้งสดห้ามพลาดเพราะฝรั่งเขามักเฮ็ดให้เขากินบ่อยๆก็ดีคือกันนะจ๊ะมาดามโอเคจ้ะเพื่อนๆคนใดที่ต้องการเฮ็ดเมนูสำหรับแบบว่าให้ฝรั่งเขารู้หรือว่าให้คุณสามีบ่ว่าคุณสิเป็นคนไทยคนฝรั่งก็ช่างเมนูนี้ถ้าผู้ใดเฮ็ดได้ก็โอเคมันเป็นแบบเอกลักษณ์ของบ้านเราเป็นเมนูที่ขึ้นชื่อแล้วก็ฝรั่งรู้ที่สุด เป็นหยังต้องว่าฝรั่งฝรั่งก็คือเจ้าของอยู่กับฝรั่งความหมายนะก็โอเคตามนี้ มันเป็นเทคนิคนิดหนึ่งว่าเฮ็ดจั่งใดเขาจะได้กินของแท้แบบเป็นของไทยเราแท้ๆอันนี้ใช้มาประสบการณ์ในการเฮ็ดงานของโรงแรมมาก็สิเฮ็ดเป็นแบบว่าเป็นซอสแบบว่าซอสแบบโบราณน่ะเป็นแบบมาตรฐานแบบว่าโบราณอีหลียอมรับว่าเป็นแบบโบราณผู้ใดเบิ่งคลิปนี้แล้วเฮ็ดบ่ได้ก็จักสิว่าจั่งใดเนาะมันง่ายอีหลีมันง่ายจริงๆเบิ่งอีหลีเด้อทีนี้สิเปลี่ยนหน้ากล้องให้เบิ่งส่วนผสมหลักของเราเนาะ มีไข่ไก่ แต่ดิวยังบ่ออกมาเนาะ มีไข่ไก่จ้ะ น้ำมะขามเปียก ไม่ใช่ ไม่ใช่ บ่แม่นนะ เอาใหม่ อันนี้เป็นน้ำผัดไทยที่เราเคี่ยวมา เป็นน้ำตาล น้ำตาลมะพร้าว น้ำตาลปี๊บ แล้วก็น้ำปลา น้ำเปล่า น้ำมะขามเปียก เคี่ยวให้มันได้เป็นเนื้อครีม เนื้อคาราเมลแบบนี้ ใส่ประมาณอย่างน้อยจักชั่วโมงหนึ่งเนาะ ไฟกลางๆ เสร็จปุ๊บ โชคดีได้เต้าหู้มา เต้าหู้ทอด หั่นพอดีคำนะจ๊ะ แล้วก็เป็นกุ้งแห้ง หัวไชโป๊นะจ๊ะ ซื้อตามร้านไทย แล้วก็กระเทียมสับ หอมแดงซอย หอมแดงสับ มีถั่วลิสง ต้นหอม แล้วก็มีกุ้ง แล้วก็ถั่วงอก แค่นี้เอง เสร็จปุ๊บ
โอเคจ้ะ เฮามาต่อกันเลย มื้อนี้เฮาสิใส่เป็นกุ้งสดเนาะ เส้นก็สิได้มาเป็นเส้นใหญ่ จริงๆ ต้องเป็นเส้นจันทน์ เพราะว่าร้านค้าเขาบ่มี เฮาก็ซื้อแบบนี้มาเป็นเส้นแห้ง คนที่อยู่ต่างประเทศขอแนะนำว่าเส้นแห้งคุณอย่าไปแช่น้ำอุ่นหรือว่าน้ำร้อนเด็ดขาดเด้อ ให้เฮาแช่น้ำเย็นแล้วก็ทิ้งเว้นจนเขานิ่มเนาะ พอเฮาผัดเดี๋ยวก็เขาสินุ่มอีกรอบนึง เสร็จปุ๊บ ไข่ไก่มื้อนี้ใส่สองฟอง ขั้นตอนแรกเฮ็ดจั่งใดจ้ะ อันนี้ขอการันตีว่าเป็นสูตรแบบมาตรฐานอาหารไทยเฮาแท้ๆ เนาะ สิบ่ได้เอาน้ำมะขามเปียกนี่ไปใส่นั่นใส่นี่ โดยตามหลักเฮาเป็นแม่ซอสแท้ๆ อันนี้ขอการันตี ณ ตรงนี้เลย เสร็จปุ๊บนะจ๊ะ บางคนเขาสิมาร้านอาหารไทยเฮาเอาไปใส่น้ำมะขาม ใส่น้ำเคทชัป เป็นใส่ซอสมะเขือเทศ แล้วก็ใส่น้ำมันพริกเผาอิหยังซี้นะ เฮาบ่ต้องใส่ เฮาแบบเอาไทยๆ ไปเลยจ้ะ นี่คือนางเอกของเขาอีกตัวหนึ่ง ห้ามขาด คือหัวไชโป๊เนาะ สับละเอียด กุ้งแห้ง พวกเนี้ยต้องใส่ให้ครบ อันดับแรกเฮามาลงมือกันเลยจ้ะ So, das Tamarind-Sauce, der Zutaten, ja, hat wir das Anfang mit dem Tamarind-Sauce, die Tofu schon backen und Grambe trocken. Ich habe schon alles backen. Und diese ist, Name ist Chaipo, ich kenne das nicht von deutschen Name. Und das Knoblauch auf die Röstzwiebeln und Erdnüsse, Sojasauce und Garnelen und Eier, Wasser, Reisnudeln. Aber das heute, ich habe nur die große Nudeln. Normal ist die kleine Nudeln ist besser. Okay, was macht losgehen. Erst Anfang auf dem Öl. Kurz warten, ob es richtig heiß. So, wenn Pfanne ist so richtig heiß, dann wir anfangen mit dem Eier. So.
ผัดให้ไข่มันสุกก่อนเด้อจ้ะ อันดับแรก โอเคจ้ะ ผัดให้ไข่มันสุกประมาณนี้เนาะ สีกล้องอาจสิแบบสว่างเกินเหตุ เพราะว่าเราใช้ตัวมือถือตัวใหม่ แต่ว่าใช้เป็นแอปถ่ายเนาะ เพราะว่าหยังว่าติ เพราะว่ามันใช้มือเดียวพร้อม มันถนัดเจ้าของไง โอเคจ้ะ บัดทีนี้เราผัดไข่มันสุกเนาะ พอประมาณ เดี๋ยวเราค่อยตักออกรอบหนึ่ง โอเคจ้ะ เป็นขั้นตอนต่อไป ใส่น้ำมันที่เหลือลงไปเด้อจ้ะ เฮ็ดเร็วๆ เนาะ ทีนี้เริ่มหิวข้าวแล้ว ใส่แอด Knoblauch und Rosmarin ผัดหอมกับกระเทียมนี่ เดี๋ยวคนก็สิสับสนอยู่เยอรมันว่า Deutsch Thai Deutsch Thai ผัดนี่แหละจ้ะ ให้กระเทียมเจียว อันนี้คือแบบต้นตำรับเนาะ ต้องขาดบ่ได้ คือกระเทียมเจียวกับหอม พอเขาเริ่มหอมแล้วนะจ๊ะ เราใส่ตัวนี้ลงไปเลยจ้ะ นี่ หัวไชโป๊ห้ามขาด เสร็จแล้วใส่กุ้งลงไปจ้ะ สูตรนี้การันตีได้ว่าเป็นสูตรแบบโบราณอีหลี แล้วก็แซ่บ เขาจะบ่มีรสชาติพวกรสดีหรือว่าซอสต่างๆ ที่ได้กลิ่นของน้ำมะขามเปียก 100% เลย ขยันเฮ็ดนิดนึง แต่ว่าได้กินง่าย บ่ต้องไปซื้อเป็นซอสเป็นขวดนี่นะ อยู่เมืองนอกก็ซ่าง เฮาเบิ่งขั้นตอนต่อไปนะจ๊ะ รอ
เติมน้ำมันลงไปหน่อยนึงเนาะ เราใส่ซอสมะขามลงไป ตามด้วยเส้นครับ เราใส่เส้นลงไปเลย ใส่เส้นลงไปเลยนะคะ เป็นเส้นใหญ่ค่ะ เส้นจันทน์ อันนี้เป็นเส้นใหญ่ บ่แม่นเส้นจันทน์เนาะ ถ้าเบิ่งเด้อ เทคนิคเป็นหยังซอสบักขามน้องดิว ถือว่ากล้าการันตีว่า มันสิเงา มันสิบ่ฟู แล้วก็เป็นเส้นแฉะๆ เติมน้ำลงไปหน่อยหนึ่งครับ ให้เส้นเขาแบบว่านุ่มขึ้น รอสักพักให้เส้นสุกเนาะ มาเพิ่งเติมน้ำ ความร้อนแล้วสิออกไปหน่อยนึง จับกล้องมือเดียวเนาะ จับกล้องให้ใส่ แต่ต้องสั่นขาตั้งกล้องเนาะ มันกะเป็นเมนูอีกเมนูหนึ่งที่ถือว่ายาก แต่ว่าก็คุ้มค่า มันมีรสชาติแบบถูกปากคนไทยเฮาเนาะ ฝรั่งกินก็ดี คนไทยกินก็ดี แซ่บคือกัน ในขั้นตอนนี้เฮาใส่ของที่ ขออนุญาตใส่ตัวนี้ก่อนเนาะ เพราะว่ามันเป็นต้นหอมแบบสไตล์ฝรั่ง มันเป็นแบบหนา จริงๆ ต้องใส่ตบท้าย แต่มื้อนี้ดิวขอใส่ส่วนที่มันเป็นเนื้อแห้ง เป็นควรเขาลงไปก่อน เห็นบ่ เส้นผัดไทยมันสิบ่เป็นแบบเส้นแบบแฉะๆ มันสิเงาๆ เนี่ย อันนี้คือเทคนิคของดิว ดิวจะบ่เฮ็ดแบบต้มน้ำมะขามซื่อๆ แบบคั่วบ่ได้ที่ เคี่ยวบ่ได้ที่ ถ้าเฮาเคี่ยวบ่ได้ที่ก็แสดงว่าเอาเส้นไปคั่วกับน้ำ แต่นี่มันเป็นเนื้อซอสเลย เห็นบ่ มันสิเป็นเนื้อซอสแบบนี้เลย เนี่ย อันนี้ขอกล้าการันตีเลยว่าแซ่บ แล้วก็กล้าเว้าได้เลยว่าเป็นออริจินอล ใส่เครื่องปรุงต่อไปก็เป็นตัวนี้ เต้าหู้ ถั่วลิสง เริ่มใส่ของแห้งจ้ะ แล้วก็เป็นถั่ว เป็นกุ้งทอดนะจ๊ะ กุ้งแห้งทอด ผัดลงไปสนิทกันจ้ะ ตอนนี้อย่าเปิดไฟแฮงนะจ๊ะ ลดไฟลง เพราะมันเส้นมันสิเริ่มอันนี้กัน มันสิเกาะกัน แล้วมันสิแห้งโพด ขยี้ให้เส้นกับเครื่องที่เราใส่ลงไปมันเข้ากัน อันนี้พยายามเฮ็ดให้เบิ่ง ทำให้ทุกคนดูแล้วก็เข้าใจได้แล้วก็ทำตามได้นะจ๊ะ จะอธิบายทุกอย่างเลยเนาะ อันนี้เป็นออริจินอลจริงๆ เป็นสูตรแบบที่เรียนมาของสวนดุสิต อันนี้ก็กล้าพูดนะ เพราะที่ทำงาน เสร็จปุ๊บก็ใส่เป็นไข่จ้ะ ใส่ไข่ลงไป ใส่ไข่ลงไป หวานใช่ไหม ใส่หอม ต้นหอมลงไปที่เหลือนะจ๊ะ แล้วก็ใส่ถั่วงอก ถ้าเกิดว่าทำให้ฝรั่งกินเนี่ยอย่าเพิ่งใส่เนาะ อย่าเพิ่งใส่พริกป่นลงไปด้วย ถ้าเกิดว่าทำให้คนไทยกินเราใส่พริกป่นลงไป มันก็จะได้สีสันขึ้นมาอีกนิดนึง อันนี้ก็ถือว่าเป็นขั้นตอนเสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟแล้วจ้ะ มาดูขั้นตอนลงจานเนาะ โอเคจ้ะ เรามาเบิ่งวิธีการเอาลงจาน จัดจั่งใดให้สวยงามและก็น่ากิน แต่มื้อนี้อาจสิบ่มีผักอยู่ไทยเรา เป็นหัวปลีแล้วก็เป็นผักแป้นเนาะ บ้านเราเอิ้นผักแป้น ภาษาลาว ภาษาอีสานจะเรียกใบกุดช่าย ประมาณนี้แหละ เราจะไม่มีตรงนั้นนะ สองอย่างนี้ แล้วก็ผักใบบัวบก ใช่ อันนี้คือเป็นต้นตำรับของอาหารไทย จริงๆ ต้องมีคู่เป็นของเครื่องเคียงกัน แต่วันนี้เราไม่มีจ้ะ เรามีแค่นี้จ้ะ เดี๋ยวให้ดูนะ So is my Nutella. So มีถั่วงอกจ้ะ จัดทำนองนี้เนาะ อันนี้สำหรับคนไทยทาน เราใส่พริกลงไปด้วยเลยได้นะจ๊ะ ใส่ลงไปเลยจ้ะ ขอเป็นอีสานแล้วก็ไทย ไทยแล้วก็ภาษาเยอรมันเด้อ ก็สิปวดหัวแล้วล่ะตอนนี้ ใส่เป็นถั่วลิสงลงไปนะจ๊ะ เป็นเครื่องเคียงของเขา แล้วก็เป็นถั่ว พริกป่น น้ำตาล แล้วก็มีมะนาวผ่าซีก กินกับถั่วงอก ถ้าเป็นที่ไทยเราก็จะใส่เป็นไอ้ผักหัวปลี แล้วก็เป็นผักกุดช่ายเนาะ แต่ที่มันไม่มีก็กินตามมีตามเกิดไปก่อนแล้วกันจ้ะ จัดจานนี่กุ้งเราก็น่ากินมากเลยนะจ๊ะวันนี้ อันนี้เป็นเส้นใหญ่ผัดไทยนะ จะไม่มีผัด ไม่มีเส้นจันทร์ ถ้ามีเส้นจันทร์ก็จะดีไปอย่าง แต่ร้านเขาไม่มีให้ เราจัดไปแค่หนึ่งคนทานเนาะ หนึ่งคนรับประทาน แล้วก็ใส่ลงไปเลยจ้า แค่หนึ่งคนเท่านั้นเอง ขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อ อันมือกล้องมันบ่ประสานกัน มันบ่มีแนวจับ บ่มีขาตั้งกล้อง So แทนแทน จ้า เป็นผัดไทยกุ้งสดสูตรโบราณ ต้องบอกว่าโบราณอีหลี เพราะว่าเจ้าของเฮ็ดตามสไตล์ที่ไปเรียนมา แล้วก็อยู่หม่องเฮ็ดงาน ก็สิเป็นทำนองนี้เลยจ้ะ ที่เหลือเราก็ปะไว้ในนี้ก่อนเนาะ เอามากินรอบหลังเอา อันนี้เป็นผัดไทยกุ้งสดจ้ะ จานก็ทำนองนี้เนาะ เสร็จแล้วจ้ะ หลังจากที่เฮ็ดมาแล้ว เราก็ต้องมากินนะจ๊ะ มาเด้อสู่ผู้สู่คนเด้อ อยู่ทุกหม่องทุกบ่อน So มานะจ๊ะ รับประทานด้วยกันจ้ะ เพื่อนๆ ทุกคนก็คงจะน้ำลายสอตามๆ กันไปเนาะ เป็นเมนูโปรด ใครๆ ก็ชอบ รับประกันได้ ไฟอาจจะตกถึงหน้าพอดีนะจ๊ะ มันอาจจะมืดๆ เนาะ ปกติก็ดำอยู่ โอเค หน้าตาน่ากินมากเลยมื้อนี้นะ มาเด้อ มาเด้อ กินนำกัน เวลากินเราต้องคลุกเครื่องเขาก่อนนะจ๊ะ สิได้รสชาติของบักขามแล้วก็ บักนาว คลุกถั่วงอกเข้ากัน น้ำลายเหี่ย พูดเสียงดังไม่ได้นะจ๊ะตอนนี้เพราะว่าแฟนเขาดูทีวีอยู่ เราต้องให้เกียรติเขานิดนึงแต่เขาไม่ให้เกียรติเราเลยจ้ะ ปล่อยไปนะจ๊ะ ตาไปตามมัน แต่ถ้าเกิดได้เส้นผัดไทยก็จะดีกว่านี้เนาะ อันนี้เป็นเส้นใหญ่ บีบมะนาวจ้ะ มาจ้ะเพื่อนๆกินด้วยกันนะ มาเด้อเนาเอ้ยคันเบิ่งอยู่ก็ได้ คิดฮอดเอื้อย คันโคโรนาก็บ่ได้ไปหาดอกเนาเอ้ย คันสูมาหากันก็สิได้กินอยู่ดอกเนา เพื่อนสาวพี่มนต์ อยู่หมู่บ้านใกล้ๆน่ะมันนี่คุยนำกัน มาเด้อเนาเอ้ยสิกินเผื่อดอก ผัดไทยจ้ะ ให้ดูอีกครั้งหนึ่ง เป็นตาแซ่บบ่ Guten Appetit. ดังนะ สูตรที่เดียวให้ไปน่ะ ถ้าคนมากินเค็มใส่น้ำปลาลงไปหน่อยนึง มันอาจสิบ่ค่อยเค็มถึกใจปานใดแต่ก็โอเค รสชาติพอดีกินง่ายๆ แซ่บ ผู้ใดได้เบิ่งคลิปแล้วเฮ็ดตามได้เลยเด้อเพราะว่า บอกรายละเอียดทั้งหมดเลยแม้แต่การเฮ็ดซอสแล้วก็ การผัด ทุกอย่างตามขั้นตอนนั้นเลย คลิปนี้ถ้าเกิดว่าผู้ใด มักหรือว่าผู้ใด ที่ว่าดูแล้วมีประโยชน์ มีสาระก็ฝาก กดติดตามกดแชร์กดไลค์ ตรงใต้คลิปนี้ที่กำลังเบิ่งอยู่ตอนนี้นะ ใน YouTube ฝากนำเด้อจ้ะฝาก กดติดตามกดไลค์กดแชร์ล่ะตามที่เว้ามัน จะได้มีกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไป บ่ว่าสำหรับสิเป็นคนที่อยู่บ้านเฮา แล้วก็เป็นแม่บ้านสายฝอ เพิ่นกำลังสิเตรียมตัวมาอยู่เมืองนอกเมืองนา ก็ให้เบิ่งคลิปตามตัวนี้นะจ๊ะ โอเค อาจสิได้ทักษะในการเฮ็ดอาหารต่างๆ ให้คุณสามีฝรั่งกินแหน่ แล้วก็ทานที่ไทยก็ได้คือกัน บ่จำเป็นต้องเป็นเมียฝรั่ง หรือว่าเป็นแม่บ้านฝรั่ง หรือว่าเป็นคนไทยเฮา สามารถเฮ็ดกินทุกที่ทุกบ่อนได้ ขอให้คุณเบิ่งในคลิปนี้แล้วเฮ็ดตามแค่นั้นเอง ง่ายๆ มันบอกรายละเอียดไปทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว โอเคจ้ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้ะ สำหรับการรับชมคลิปวิดีโอนี้ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์อีกครั้งหนึ่งจ้ะ เว้าแล้วก็เว้าอีก <laughs> นอนหลับฝันดีสู่ผู้สู่คนเด้อ ผู้ใดอยู่เมืองนอก คันผู้ใดอยู่เมืองไทยก็สวัสดีตอนเช้า เพราะว่าตอนนี้มันก็เริ่มสิเช้าแล้วเนาะ อยู่เมืองไทยเฮา โอเคจ้ะ เดี๋ยวมีโครงการเมนูต่อไปก็จะเป็นวิธีการดองไข่เค็มอยู่ต่างประเทศจั่งใด เฮาจะได้กินไข่เค็มได้จ้ะ แล้วก็เป็นเมนูต่างๆ ก็สิทยอยลงเรื่อยๆ สวัสดีจ้า ขอบคุณจ้า